สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านมาหนึ่งชุดนะพี่นะราคาสามร้อยบาทครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะพี่นะมีรายการพิเศษวันนี้มีมาสามรายการครับผมเดี๋ยวลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนครับผมเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งนะพี่นะ วันนี้ได้ชินราชพิมพ์ต้อมาสามองค์นะพี่นะได้มาชุดหนึ่งสามองค์เลยนะพี่นะเนี่ย เนี่ย มีมาสามองค์นะครับผมเป็นชินราชพิมพ์ต้อนะพี่นะนี่ ต่อโค้ดนะครับผมนี่นี่ครับต่อโค้ดชัดเจนครับผมนี่ อ่า รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะอ่าหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับ นะครับผมต่อโค้ดชัดเจนนะพี่นะเนี่ย นี่รายการที่หนึ่งครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นชินราชพิมพ์ต้อรายการที่สองครับผม นี่ นะครับผม นี่ครับรายการที่สองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นชินราชพิมพ์ต้อรายการที่สามครับผม นะครับรายการที่สามครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่สี่ครับผมนี่ นี่ครับ มีเลขโค้ดใต้ฐานนะพี่นะตรงนี้ นี่ เก้าหกสามครับผมนี่ นี่ กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะนี่นี่ จะเป็นรายการที่สี่นะครับผมองค์นี้ ครับรายการที่สี่ครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ห้านี้ได้เป็นตะกรุด แบบนี้มานะพี่นะเนี่ยแล้วก็นี่ข้างเป็นเหรียญนาพัดยศหลวงปู่โตะนะครับผมเนี่ย วันนี้ไม่มีห่วงนะพี่นะเนี่ยเดี๋ยวผมหาห่วงใส่ให้นะครับผมนี่ ว่านี่จะเป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โตะนะครับผมนี่ นะครับ จะเป็นรายการที่ห้านะพี่นะนี่ ปีสองห้าหนึ่งหกนะพี่นะนี่ ปีสองห้าหนึ่งหกครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่ห้านะครับผมนี่สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญอ่า พระเจ้าตากนี่เหรียญพระเจ้าตากรายการที่หกครับผม นะครับผมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะพี่นะ รายการที่หกครับผมเหรียญนี้ ปีสองห้าหนึ่งแปดครับผมนี่ นี่ครับรายการที่หกครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดอันนี้เป็นเหรียญใบโพครับผมเนี่ย เป็นเหรียญใบโพอันนี้ผมไม่ทราบนะพี่นะนี่ ยังไม่ได้หาข้อมูลเลยนะพี่นะเนี่ย เนี่ยเป็นเหรียญใบโพแบบนี้นะพี่นะเนี่ย นี่ครับรายการที่เจ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลรายการที่แปด นี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับผมนี่รายการที่แปดครับผม อ่ารุ่นที่หนึ่งปีสองห้าสองเก้า ที่ระลึกอะไรนะการฝึกอบรมพัฒนาจิตใจนะพี่นะนี่ จะเป็นรายการที่แปดนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญอ่า หลวงปู่ดุลครับผมนี่ครับ นะครับปีสองห้าสองเก้านะพี่นะเหรียญนี้ นะครับรายการที่แปดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เก้าอันนี้เป็นเหรียญอา อธิการเหมือนครับผมนี่ เป็นเหรียญอธิการเหมือนนะครับผมนี่ สร้างหอสวดมนต์นะพี่นะนี่ นี่จะเป็นรายการที่เก้านะครับผมนี่ ปีสองสี่แปดสี่นะครับเนี่ยเหรียญนี้ ปีสองสี่แปดสี่เลยนะพี่นะ นะครับรายการที่เก้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษม รุ่นชนะศึกชายแดนครับผมนี่ รายการที่สิบครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษม อ่ารุ่นชนะศึกชายแดนครับผมนี่ นะครับ รุ่นชนะ <laughs> รุ่นชนะศึกชายแดนครับผมนี่ นะครับผม อ่า รายการที่สิบครับผม สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ด อันนี้เป็นหลวงพ่อปานครับผม อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ปากกัดนะพี่นะ นะครับ นะมีอุดผงด้านบนนะพี่นะเนี่ย นะมีอุดผงอยู่ด้านบนนะครับผมเนี่ย นะครับ รายการที่สิบเอ็ดครับผม สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออิน นะครับ หลวงพ่ออินครับผม ปีสองห้าศูนย์สี่ครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่ออินครับผม นะครับ หมายเลขสิบสองครับผม สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสามอันนี้ น่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะพี่นะ ได้มาแบบเนี้ย เนี่ย แต่จะหน้าอะไรผมก็ไม่รู้นะพี่นะ อันเนี้ย เนี่ย เนี่ย เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะครับผมเนี่ย องค์นี้ นี่มีรอย ตัด มีรอย เขาเรียกอะไรรอยแต่งตะไบนะพี่นั่นน่ะ นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลขสิบสามครับผม สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่ อันนี้เป็นอ่าหลวงพ่อพิงค์วัดโก่งธนูครับผมนี่ วัดโบสถ์โก่งธนูปีสองห้าศูนย์ห้านะพี่นะ นี่เป็นหลวงพ่อพิงค์ครับผม หมายเลข สิบสี่ครับผม นี่ครับ วัดโบสถ์โก่งธนูนะพี่นะปี สองห้าศูนย์ห้าครับผม นี่ก้นกึ่งนะครับผมนี่ ก้นกึ่งนะ หมายเลขสิบสี่ครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้านี่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะ นี่ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะหมายเลข สิบห้าครับผม นี่ครับ องค์นี้มีตะกรุดนะพี่นะเนี่ย มีตะกรุดนะครับผมเนี่ยเห็นอยู่นะครับในหมายเลขสิบห้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหกอันนี้เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อเดิมอ่าข้างหลังเป็นหลวงพ่อน้อยนะพี่นะนี่ หมายเลขสิบหกครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผมข้างหลังเป็น อ่าหลวงพ่อน้อยครับผมนี่ นี่ครับเป็นหลวงพ่อน้อยนะพี่นะ นี่หมายเลขสิบหกครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ดอันนี้ เขาจะเรียกเป็นเม็ดกระดุมหรือเปล่านะพี่นะเพราะว่าเหรียญไม่ใหญ่นะเดี๋ยวผมเทียบกับ เหรียญบาทน่าจะประมาณเหรียญบาทหรือเปล่า เนี่ย เนี่ย เหรียญแค่ประมาณ เหรียญหนึ่งบาทนะพี่นะเนี่ย เนี่ย เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญอะไรเหรียญโภคทรัพย์หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผมเนี่ย เนี่ย องค์นี้จะเป็นหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมนี่ เหรียญเท่ากับเหรียญบาทนะพี่นะปีสองห้าหนึ่งเก้าครับผมนี่ เหรียญโภคทรัพย์ หลวงปู่ศรีนะพี่นะ นี่ครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปด อันนี้เป็นเหรียญอาหลวงพ่อผางครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อผางเหรียญกลมนะพี่นะ อ่าเพิ่งเพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ยเหรียญเนี้ย กับหลวงปู่ศรีเมื่อกี้ครับผม อ่าผมเพิ่งเคยได้มาเลยนะเนี่ย หลวงพ่อผางนี่ก็เพิ่งจะเคยเห็นเป็นเหรียญกลมแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย เนี่ย เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผมนะครับ นี่วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะพี่นะ ปี หนึ่งแปดครับผมนี่ นี่ครับผมเนี่ย หมายเลขสิบแปดครับผม อ่า สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองครับผม ปีสองสี่เก้าเจ็ดครับผมนี่สองสี่เก้าเจ็ดหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะพี่นะ นี่ครับหมายเลขสิบเก้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับผม เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่นะ นะครับ เป็นรุ่นสองครับผมนี่สองห้าหนึ่งหกนะพี่นะนี่ สองห้าหนึ่งหกเป็นรุ่นสองครับผม หมายเลขที่ยี่สิบครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอเนื้อดำหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระอ่าผงสุพรรณแต่เป็นเนื้อเหมือนสมเด็จนะพี่นะเนี่ย ได้มาอย่างละคู่นะพี่นะเนี่ยได้ คู่ผงสุพรรณมาแล้วก็ได้คู่ของนางพญามานะพี่นะเดี๋ยวลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะ เนี่ย เนี่ย เป็นพิมพ์ผงสุพรรณนะพี่นะ เนี่ย เนี่ยเป็นพิมพ์ของผงสุพรรณครับผมนี่ นะครับผม อ่าหมายเลขยี่สิบสองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับ นี่ครับหมายเลขยี่สิบสามครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้เป็นพระนางพญาครับผม หมายเลขที่ยี่สิบสี่เป็นพระนางพญานะพี่นะ นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผมสามร้อยบาทครับผม อ่าต่อไปเป็นชุดพระสมเด็จนะพี่นะรายการที่ยี่สิบหกครับผม นี่ครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบหกครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ นะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบแปดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จไกเซอร์รายการที่ยี่สิบเก้า นี่ครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สามสิบครับ นี่ครับรายการที่สามสิบครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่สามสิบเอ็ด อันนี้เป็นปู่ทวดเนื้อว่านฝังตะกรุดกี่ดอกนะผมนับก่อนนะหนึ่งสามสี่ห้าหกแปด อ่ะเก้าดอกนะพี่นะนี่ ฝังตะกรุดเก้าดอกนะพี่นะ อันนี้จะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะเป็นรายการพิเศษครับผมนี่ อ่าเผื่อพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับผมนี่ นี่ครับ อ่าตรงนี้จะเป็นเขาเรียกรอยอะไรนะรอยปีหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยครับผม องค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่าผมขอสี่ร้อยบาทครับผม อ่าถูกใจยังไงชอบใจยังไงโทรมาสอบถามโทรมาปิดกันได้ครับผมนี่สำหรับรายการพิเศษครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่รับหลายองค์ก็มีส่วนลดกันเหมือนเดิมนะพี่นะอ่า นี่ครับผม จะเป็นปู่ทวดนะว่านอันนี้น่าจะ ออกวัดพระโคะนะพี่นะเนี่ยองค์เนี้ยน่าจะออกวัดพระโคะนะพี่นะรายการที่สามสิบเอ็ดครับผมสี่ร้อยบาทเดี๋ยวผมหา ใส่ถุงเขียนราคาไว้ก่อนนะพี่นะ แป๊บนึงนะพี่นะ ช้าหน่อยนะครับผมเนี่ย รายการที่ สามสิบเอ็ด อ่าผมขอสี่ร้อยบาทครับผมนี่ นี่สี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สามสิบเอ็ด อ่าต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสอง อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะพี่นะผมใส่ถุงแยกเอาไว้ นี่นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงเหรียญนี้ก็เพิ่งได้มาเหรียญแรกนะพี่นะเนี่ย เนี่ย นะครับ เหรียญสวยๆเลยนะพี่นะนี่สองห้าสี่ศูนย์นี่ต่อโค้ดชัดเจนนะพี่นะ นี่เผื่อพี่ๆอ่าท่านใด หาอยู่นะครับผมนี่มาแบ่งปันที่ผมได้นะพี่นะ ราคาแบบย่อมเยานะครับผมนี่ ดูฟอนต์อักขระตัวหนังสือ คมชัดสวยงามนะพี่นะนี่ เหรียญสวยเลยนะพี่นะหลวงพ่ออุ่นนี่ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงจังหวัดเพชรบุรีนะพี่นะ นี่ ข้างหลังสวยๆเลยครับผมนี่ครับ ไม่ต้องลงกล้องก็ยังสวยเลยนะพี่นะนี่ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สามสิบสองนะพี่นะ อันนี้ผมขอ สามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทครับผม รายการที่ สามสิบสอง สามสิบสอง สามร้อยห้าสิบครับผมนี่สามสิบสองขอสามร้อยห้าสิบนะพี่นะ แล้วก็ รายการสุดท้าย นี่ใส่ถุงแยกไว้ก่อน อ่าเป็น เหรียญรุ่นหนึ่งเหรียญมหาลาภหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะพี่นะนี่ วัดเขาถ้ำบุญนาคปีสองห้าหนึ่งแปดเลยว่ะ นี่ครับผมเนี่ย นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่สามสิบสามนะพี่นะ นี่ครับรุ่นหนึ่งเหรียญมหาลาภครับผมเหรียญนี้ นี่ครับต่อโค้ดชัดเจนนะพี่นะ นี่ปีสองห้าหนึ่งแปดครับผม นี่ครับในรายการที่สามสิบสามผมขอสี่ร้อยบาทครับผมในรายการที่สามสิบสาม ขอสี่ร้อยบาทครับผม สามสิบสาม นี่นะพี่นะสามสิบสาม สี่ร้อยบาทครับผมอ่าแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกแอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ